ไปบ่ได้เด้นี่ ตัดอันนี้ออกก่อนบ่ ฮะ ตัดอันนี้ไหม
เลยมาเลย เบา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  เบา เบาเบาเบา เบา เบา มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวกับครูกัน สวัสดีครับ มาอีกแล้ว ทีมงาน <laughs> ทีมงานต้มน้ำตาลสารคาม วันนี้มาต้มน้ำตาลอยู่ แถวอำเภอยางศรีสุราษฎร์ ที่เก่า เวลาหมอ หมอต้มน้ำตาล
ต้มใหญ่สิ
อืมมื้อนี้หมอต้มใหญ่ คนฉี่เป่าครับ
ที่เป้าที่เป้า
คนฉี่เป่าซื้อเป่าพอดี ความสูงประมาณยี่สิบ ตอกถ้อย ครับประมาณยี่สิบเมตร ตอกถอยพร้อม ห่อนคักเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวเปียงๆเลยตอนบ่ายโมงครับ เดี๋ยวจะไปลุ้นกัน งาจับท้ายมีดอกแหลมหลายอยู่ หมอลำก็เริ่มทำการแสดง หลังนี้ซื้อหกร้อยครับ กับค้นหานก หาของป่า เป็นไงครับห้าง
โอ้ย พอได้น้ำหวานอยู่
ฮะ
พอได้หวานอยู่ แต่ว่าอากาศร้อนติ
เอายังครับ ไป ใครอยู่บ่มีน้ำ บ่มีน้ำก็ตอกไปเรื่อยๆ หอดใส่มือสิปีนแหลม คุณเด้อ เราเลาะงาเข้าคุณ ก็สิบ่เมื่อย
เอาเมี่ยมเอาเพืองครับ
ตอก
ยืดยืดถึงปลายยอด
อ่ะหมอลำก็พร้อมแล้วนะครับ ไปดูบนต้นกันเลย สวยขนาดไหนแต่ว่าหัวหน้าใหญ่ น่าสิสิบบวกอยู่ คิดว่าก็ได้คุ้มค่า
ครับถึงแล้วครับ เออ โอ้ย พี่โยกเถอะฉันเดีย ไปบ่ได้เด้นี่ ตัดอันนี้ออกก่อนบ่ ฮะ ตัดอันนี้ไหม ถ้าสิเลื่อยแล้ว บ่บ่เลื่อยหาง เลื่อยหางบ่ได้ บ่ได้หยังเลยแล้วหางขาวๆเลยนี่ เต็มๆเลย เออ เนี่ย เรื่อยๆออกทีละน้อยเอา
อ่ะตอนนี้เปลี่ยนแผนครับผม ไป หัวน้ำหวานบ่ได้ เขาไปนั่งหัวน้ำหวานบ่ได้เพราะว่างานน้อยครับค้อนน้อยเกินไป แล้วก็ต้นโยกน้ำครับ เลยเปลี่ยนแผนว่าสิเลื่อยลง เลื่อยเอาเฉพาะหัวน้ำเอาดางออกหมดแล้ว เลื่อยเอาหนาสิปลอดภัยกว่าครับเพราะว่า งามันหน่อยซ้ำแขนนี่ครับ เลยแหลมหนัก หกสิบกว่าน้ำหนักหนาสิรับบ่ได้ครับก็เลยเปลี่ยนแผนว่าจะเอา เชือกโยงแล้วก็เลื่อย แผนสองครับผม แผนแรกบ่ work เลยต้องใส่แผนสอง เดี๋ยวกูติดต่อก่อน ได้ เลยมาเลย เบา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  เบา เบาเบาเบา เบา มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวกับครูกัน มาเลยเร็วเร็วเร็วปล่อยมา พอแล้วพอแล้ว ปล่อยเออปล่อยเลย โอ้โห ได้แล้วได้แล้วปล่อยเลย เดี๋ยวถ้าสิปาดน้ำหวาน เป้า มาจับยกนี่นะ โอ้อย่ารับบ่ทัน ไม่ได้ทายเลยครับ มันหนัก แกเสียก่อน นี่ ได้แล้วครับ ผิดแผนครับรังนี้ ว่าที่เอาลงมาปาดงามๆมันเหี่ยก่อน <laughs> ถ่ายถ่ายมาทันเลยจังหวะ จังหวะ จังหวะสีเหี่ยใส่กับคู่แล้วงวยลงเลยเนาะจับมาได้เลยเนาะมันหนักหลาย เออขาดพอดีเหรอเว้ย ถือกับครูมาพอดีขาดพอดีเลย ซื้อหกร้อยครับจะคุ้มไหม
สองจุดเก้า
สองจุดเก้า
อันนี้หัวแต่สั่งเป็นนะเปียง
สามสั่นว่าเป็นยังหรอก มันออกเลย โอ้
เจ็ด
เก่าโลอยู่ครับ ในน้ำหวานเก่าโล
อันนั้นสามเมื่อกี้
เออสิบพอดีหรอไป
อืมประมาณสิบโล อันนี้ใส่ก้อนตัวเนาะ
อยู่ใส่ทุกนั้นเราก็ซื้อไป เฮ้ยเมื่อย เฝ้า เรื่อยๆเอาครับ